สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพียงเท่านี้นะครับผม
อ่ะ
สวัสดีน้ำเน่เด้อครับ
ไปค้นขวางไปค้นขวางกันสิสวัสดี
สวัสดีน้ำเน่ครับ ขออนุญาตนะครับ
<laughs>
นี่อย่างนี้แหละพี่
เอา ไปก่อนให้น้องมาก ไปกี่โมง ฮะ
เป็นปาเก้นี่ไหมเป็นปาเก้อะไร
วอลเปเปอร์
โอ้วอลเปเปอร์
บางที่
โอ้โห เอาเอาวอลเปเปอร์
ป้าป้า ไปไหนเองมาทำทำไม เสียกินเอาไปออกแล้วทำไมล่ะเธอ
เอาวอลเปเปอร์ เอาวอลเปเปอร์ เอา
ขยับมาทีละนิดพี่น้องไปเอ้ย
มันมืดแล้ว มันมืดแล้วมันเอามาหนีเนาะ มันเกี่ยวแล้วกับยาที่ บอกว่าไปโน่นไหนยาที่ก่อน
อย่าง ก็ไปเกี่ยวกันได้ ยังบ่เบิดเด้เนี่ย กูน่ะจับแต่จับแต่กล้องไปเบิ่งแน่เบิ่งแน่
เปิดว่าอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ได้ครับ
อย่างพัดวิทย์ไปออกมาเลย
นี่หยังคือบ่ยางอ้อมเขาต้องผิดตัวเด็กพ่อใหญ่อันนี้
โอ้ยย่างเข่าอ้อมทางใดมันก็เข้าได้คือเก่าหั่นละ
แตกแล้วหลอดไฟไปเนาะแตกเนาะ
แดกแล้วเนาะมืดเนาะบัดนี้เนาะ
แตกก็นอนหลอดไฟไป เออแตกแล้ว
แจกกี่บอก น้ำย่าง เฮ้ย เฮ้ยเนาะ โคตรเลยเนาะ
อันนี้ก็ซื้อไปซื้ออุปกรณ์ไฟนะครับ แล้วก็ไปซื้อของอ่าทำโรงทานพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมเนาะ
อุปกรณ์ไฟไปลงทาน
เออถ้าเอ็ดอุปกรณ์ไฟมาเฮ็ดโรงทานโอ้ไม่ใช่ นี่อุปกรณ์ต่อไฟนะครับ ผมบ้านลุงซางนะครับผม
อ่าคนกับ
<laughs> ก็ยันก็ยันเห็นมันเข่าแล้วกูเลยกูเลยปิดประตู <laughs>
โอ้ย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  ชอบแกล้งนะชอบแกล้งนะ เอาลูกบิดเขาอยู่ไหนวะ
จักแล้ว
อย่านะครับ
เพิ่นเอาออกแล้วเพิ่นเพิ่นเอาออกแล้วว่าป้าบอกว่าบ่ได้สั่งว่าซั่นเพิ่นว่า ป้าบ่ได้สั่งเพิ่นเลยเอาออก นี่ครับผมเพิ่นสิมาติดไฟอยู่ในเฮือนเนี่ยนะ
เอามันก็มีสองถุงยังไง
ติดไฟอยู่ในเฮือนนี่นะครับ อ่าบ้านห้องน้องน้ำอ่าน้ำมนต์น้องโอมนะครับเพิ่นจะมาติดไฟเดินสายไฟไป มื้อนี้ก็เลยไปซื้อมานะครับนี่ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ไฟฟ้า
เป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ไฟ
อืม อืมเอาไปเฮ็ดโรงทานมื้ออื่น
ห้อง ห้องน้องโอม
ห้องน้ำโอม
และก็ศาลาพระ
อ๋อศาลาพระพร้อมบ่ เออ
ครับผม
ส่วนคนบางคนบ่ได้ไปนำเฮาเด้มืด วางไหน คนบางคนบ่ได้ไปนำวางไหนมืด
ไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะนี่นะผมบอกผมบอกพี่ชิดพี่ชิดพี่ชิดโทรบอกช่างญี่ปุ่นหน่อย
เออ <laughs> บ่ได้ไปนำหมู่จอย
เมื่อกี้รู้ไหมเดินเดินออกมาตรงเนี้ย
เออ ว่า
เดินเดินออกมาตรงนี้ใช่ไหมจากหลังห้องอ่ะ
อ่า อ่า
ยิ้มยิ้มออกมามามาถึงตรงนี้แบบน้ำตาซึมเลยอะ
ทำไมอ่ะ รถหาย
มัน
ปวดขี้อ่ะ
ฝุ่นเข้าตา ผมเมื่อกี้เงียบมาก
<laughs> โอ
ต้องไป้ดูต้องไปดูในคลิปผมนะคลิปจิโกโอ
เออ้
ยมันแบบเหมือนแบบ
เออ
อยากให้คนเข้าไปดูนะ
เอออยากให้คนเข้าไปดูมีการมาฝากในช่องเราอีกนะเออ
<laughs> มันต้องดูไม่
เป็นแผนน่ะ
มันมันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่พี่ๆอาจจะไม่ได้เจอไง
นักคอมนักคอม คิด คิดนักคอมมา
ฮะ
นักคอมมา
สวัสดีครับ
อ่า
มันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่า ไม่มีใครเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อ่า โอ้
ก็นึกว่าไปซาร่าไงคิด
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่ก็หมู่บ้านนี่ก็เงียบได้เนาะหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านไปใส่หมู่บ้านนะ
ไปไหน
ว่าจะอยู่ไหน
เมื่อวานก็ใส่นี่กันตรงนี้นะป้งปังป้งปังอยู่
เออหมู่บ้านใส่เมื่อวันก่อนหรือเมื่อวันไหนวะที่เขาไป เขาไปแล้วพี่ไม่ได้ไป
อ๋อ
เอออันนั้นก็แบบออกมาไม่มีใครเลย
เป็นเป็นไงอ่ะ
เอาอยู่ดิ
แล้วบรรยากาศบรรยากาศอยากนั่งข้างนอกก็เหรอ
ผมก็ผมก็ไม่ได้ไป
ฮะ
ผมก็ไม่ได้ไป
เออไอ้เมื่อก็ไม่ได้ไปวันนั้น
แต่ว่าผมไปไปบ้านไปบ้านจะพา
เออวันนั้นผมไปกับ
เออ ไอ้เมื่อเออไอ้เมื่อไปบ้านยาพาแล้ววันอาทิตย์อะวันอาทิตย์อะ
เออ
ที่พี่ออกมาไม่มีใครเลยเพราะพี่ก็ขี่รถออกไปข้างนอก
ไปไปไปวัดที่สองป่ะ
ใช่ไหม ไปวัดอะไรวะ
วัดวัดที่สอง
อยู่บ่อแก้วอ่ะอยู่บ่อแก้วอ่ะเออ
เออเออ
ไม่ยังบัดนี่ อยากมีส่วนร่วมน้ำเขาอีกแล้ว
นั่งนั่งอยู่
ครัวกลางง้อยเลยแบบ
หงอย
หมดอะไรตายอยากเลยอ่ะ
บ่มี บ่มีคนคุยนำว่าซั่นเถอะ
ไม่คุยไม่คุย
ฮะ
ผมคุยด้วยยัง
บ่มีคนคุยนำว่าซั่นเถอะ
ผมคุยด้วยยังไม่หันหลังมาคุยด้วยกับผมเลยอ่ะ
โอ้ยผมก็ ผมก็มีคนคุยอยู่พอดียายเพิ่นมาจากไอ้
เออ
ใหญ่
เออ
ยายกับแม่แม่เพิ่นมาจาก
เออ
บ้านดุง มาหาลุงโอ้ยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับจังหวะบ่ดีเพิ่นไปทำธุระ
อืม
ประมาณนี้แหละ
เออ
ต้อนรับอย่างดีเนาะ
ก็เพิ่นกะ โอ้ยว่าเอาขาธูปขาเทียน
เออ
บูรณะ
อืม
เออ
คุณแม่เพิ่นก็ ให้มาร้อยหนึ่งคุณยายเพิ่นอีก ใส่กระเป๋ากางเกงก่อน
ใส่กระเป๋ากางเกง เออ
เออพอดีเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยโทษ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 
โห
โทษโทษโทษ หนีได้ไหมยืนบังกล้องยังไงนี่ไหว
พอพอดีผม ผมกะ เดินออกออกมาแล้วก็เอาพอดีถึง
ยากไหม
มันดึกมันดึกใส่ข่อย
ตู้ก็ ควักใส่
นี่ยืนบังกล้องยังไงนี่ไหว ก็รออยู่นี่ อย่านะอย่านะ
แล้วบัดนี้เอาไปใช้บัดนี้เงินน่ะ
โอ้ยมันก็หายวับไปกับในตู้นั่นล่ะ
เออ ว้า ว
มันสิไปใส่
หายวับกลับในตู้นะ
หายวับกับในตู้
แล้วไป
มันเข้าในตู้แล้วเบิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแม่น ซักไส้ได้เลี้ยงนะเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มืดไป
เป็นพลังงาน
เอาไปยี่สิบหายไปไหนน่ะ
สอบสวน สอบสวน สืบสวนสอบสวนบ่เดี๋ยวนี้
ไปยี่สิบไปยี่สิบหายไปนะ
พี่ดำไง
เอา
มีหยัง
ไปยี่สิบหายไปใส่
เอา เงินก็เจ้าหายแล้วบัดนี้ไอ้ดำ
เอาแล้ว
หาย
รับผิดชอบได้เจ้าบัดนี้
หายบ่หายก็สร้างแล้วมาย่างน้ำข่อย
ผมยังได้เบื้องกล้องก็ได้เบื้องกล้องก็ได้
เออเอาบัดนี้นะ
เบื้องโลดนี่เบื้อง
ยังอยู่ยังอยู่ครับผมยังอยู่
อืม
อ่าโอเคนะผมพวกเขาก็กลับมาแล้วนะ
โอ้ ข่อยแนมบ่เห็น
เราก็ดีใจนะผมเราก็
มันพับ
<laughs>
นอนหลับ
โอ้ย
พับลงมา
นอนหลับนะ เราไปหลับต่อกันดีกว่านะ
ไปไปรับต่อ
แบ่งยี่สิบแบ่งยี่สิบให้ก็ฮอดแบ่งพัน
เออภาษา
อย่าเดือดร้อนไหมล่ะบ่ได้เฮ็ดก็ได้ร้อนโตไปได้เดี๋ยวนี้โอ้
เบื้อง มันสิรอด
รู้สึกร้อนตัวจังได
เอาครับเอฟซีนี่
เออบ่น่านั่นน่ะ
เบื้องกูน่ะ
ร้อนโตเนี่ยบ่นี้โอ้
ขยายให้เบื้องก็ได้นะโอ้ยมันแบ่งให้ก็ฮอดแบ่งพันนะครับ
ต้อง ต้องถ่ายรหัสไว้นะต้องเอาไปถ่ายเอกสารไว้นะเนี่ย
โอ้
ไม่ผมจำเลขหลังได้อยู่
ย
นะ
หกเจ็ดหนึ่งเอ้ยหกเจ็ดสี่
อืม
บ่แม่นหยังดอกผมก็บ่เอา ของเพิ่นผูกเพิ่นเส้นเพิ่นอันนั้นดอกบ่ได้ขี้ไล่ท้ายปีดอก
ว่าซั่นเถาะ แม่นบ่
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่ง อย่ามาหน้าบูดหน้ามุ้ยใส่ โอ้ยสบาย
มันเป็นจังฮะ เป็นจั่งใด
โอ้ยมันก็สบายสบาย
อืม
เวลาบริเฮ็ดงานนี่ออกมานั่งอยู่นะ
เวลาบ่เฮ็ดงานน่ะออกมาเด้
เออนะ
บัดเวลาเขาเจ้าเฮ็ดงานน่ะบ่เห็น
เวลาเฮ็ดงานอยู่เรา บ่เห็นเด้
ลี้อยู่ในเรือนพุ่นน่ะ
ก็จะเห็นแค่ช่วงแปดนาที
เออ
เบิ่งมาเบิ่งทางผีเบิ่งก่อนนะ เบิ่งนี่
ว่าว่าว่าดีนะถ้า
บ่บ่
เออ
ขาดพี่ดำไปเนี่ย
เออ
สมเฮาจะว่ามีคนเว้าให้เลย
ไม่ได้ไง
สิบ่มีคนเว้าให้อีหลีแหล้วเจ้าสิเมื่อเจ้าสิเมื่อกวนบุญยามใดบัดนี้
เพราะว่า
อันถึกเว้าให้ซุมื้อซุมื้อเจ้าสิเมื่อกวนบุญยามใด
อ๋อ มันยาก
เจ้าเมื่อนี่ผู้ข่อยบ่มีคนเว้าให้เด้เอาแม่
เออเจ้าจะเมื่อใด
มันมายากอย่าง
เจ้าอย่าเมื่อเด้
เจ้าจะเมื่อใด
มันมายากนะ หยังย้ำข่อยเดี๋ยวนี้
เจ้าจะเมื่อนะ
คือโพดแท้
คือคือเดี๋ยวสิเถียงบ่ออก
เจ้าจะเมื่อนะ บ่มีคนกวนนะ
โอ้ย
ถ้าขาดจะไปเก่าเลยนะ
เออผู้ข่อยสิเว้าให้ไผ
บ่มีคนกวนเลยนะ
โอ้ยปุ่นท้อง
เออปุ่นตัง
ปวดขี้ปวดเหี่ยวแล้วปัดทีนี้
อืม
ครับห้องน้ำอยู่ครับ
โอ้ย
อยู่เด้อ
มันบ่ต้องการห้องน้
เอ้าปวดขี้เพิ่นว่า
นะครับผมโอเคครับผมตอนนั้นพี่นี่สวัสดีครับ